อันนี้
อ๋ออันนี้ทะเบียนสมรสค่ะหนูที่ที่เขาพิมพ์มาบอกว่าอ่าเขาจะเขาจะสู้กับหนูอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยจะถามเขาว่าอ่า จะเอาอะไรมาสู้กับทะเบียนสมรสของหนู
อ่าหนูมีอะไรหนูมีอะไร
หนูมีเขาที่เขาบอกว่าเขาจะสู้เขาจะสู้อ่าอ่าอ่ากับกับสิ่งของสิ่งนี้ของหนูเหรอคะ
อันนี้ไม่ต้องโชว์เดี๋ยวมันเห็นชื่อผัวเขา อ่าอ่าเดี๋ยวเขาขึ้นให้ดูเอาทีมงานขึ้นที่เขาเบอร์แล้วนะ อ่ะ เอาครูเขามีอันนี้ครูมีอะไรครูว่ามานี่ก็เปิดไตให้ดูเลยที่บอกครูบอกครูจะสู้กับทางเมียเขาเนี่ย
ที่ ที่ครูบอกว่าจะสู้ครูจะสู้อะไรกับหนู
ครูจะสู้กับเมียผู้ชายเนี่ยอ่ะเนี่ยบีก็จะสู้ต่อครับนี่เนี่ยบีครับถ้ามันจับได้ขึ้นมาเนี่ยบีจะยังไงเนี่ยเขาจับได้แล้วนะครูนะเขาบอกบีก็จะสู้ค่ะโหบี โหบี
โหบีบีจะสู้
บีจะสู้กับมันยังไงครับเขาห่วงบีนี่ผัวบอก แก้ปัญหาไปค่ะแล้วป้าจะปล่อยมือบีไหมคะ นี่ เขาเปิดมาแล้วเขามีอันเนี้ย ส่วนบีอ่ะครูบีอ่ะมีอะไรจะสู้เห็นไหม อ่าแต่ถ้าบีเปิดมาบีแบบมีที่เด็ดกว่านี้ทุกคนก็จะแบบอุทานพร้อมกันโห บี เนี่ย